สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊จ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ก็อัปเดต บ้านที่ชัยภูมินะคะ แดดร้อนมาก ช่างสีมาลงสองสามวันเนี่ยค่ะ แดดเปรี้ยง ปกติฝนตกมาประมาณสองอาทิตย์ พอช่างสีพอเอ่อแดดออกมาสักสองวันช่างสีก็มานะคะ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดเรื่องสีบ้านแล้วก็ ด้านหน้าเดี๋ยวเจ๊จ๋าจะพาไปถ่ายให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือดูด้านหลังก่อน เพราะมันแดดมันแรงมาก แดดแรงมากก็อัปเดตด้านหลังบ้านให้ดู หน้าต่างก็จะเป็นทรงยาวนี้ทั้งหลังค่ะ ทั้งหลังเลย รู้สึกว่าแบตเตอรี่เจ๊จ๋าจะหมด หรือมันปรับแสงก็ไม่รู้เนี่ยค่ะ ก็เก็บสีเป็นสีเทาอ่อนกับเทาเข้ม เรียกสีอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่เห็นขาวๆนี่ยังไม่ได้ทานะคะ ก็ช่างสีก็กลางแดดเลยค่ะตอนนี้ นี่ค่ะ ก็เริ่มมีสีสันขึ้นมาบ้างแล้วเนาะ ก็อัปเดตให้หลานได้ดูด้วยก็คือ บ้านนี้ก็ ทางหลานกับพี่เขยมาสร้างไว้ให้ยายอยู่ แล้วก็ ให้ยายจ๋าอยู่ด้วยนะคะ ก็มันเป็นความตั้งใจของพี่สาวยายจ๋าที่ก่อนจะเสียชีวิตนะคะเขาเขาจะทำบ้านอยู่แล้ว พอดีเข้ามาเสียชีวิตไปก่อนก็เลย ตอนนี้ก็คือ เขาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้อยู่บ้านหลังใหม่เนาะ เพราะว่าเขาทำไว้เผื่อเกษียณก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็จะได้มาดูแลแม่ ช่วยกันกับย่าจ๋า ก็ เป็นอะไรที่ น่าเศร้าแล้วก็น่าดีใจที่ว่ายายได้อยู่บ้านหลังใหม่ แต่ว่าพี่สาวไม่ได้กลับมาอยู่นะคะ อืมก็อัปเดตให้ดูกันไปแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจ๋าถึงจะไปอัปเดตอ่าด้าน ด้านหน้าอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็อัปเดตด้านหลังก่อนเพราะแดดมันแรงมากค่ะตอนนี้ แดดแรงมาก เดี๋ยวจ๋าแม่เดินอ้อมไปดูเนาะ เพราะว่าอ่ารบกวนช่างเขาทำงาน ค่ะ คลิปนี้ยายจ๋าก็อัปเดตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อ้าว แถมให้ดูแมวอีกด้วย อันนี้คือเจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋ว เจ้าจิ๋วแมวจอมซ่า อันไหนดื้อสิ ดื้อสิ ดื้อหน่อย นี้คือด้านหลังห้องน้ำเนาะ ด้านข้าง ด้านข้างซอยแคบๆอ่า มุมนี้เจ๊จ๋าไม่ค่อยได้อัปเดตให้ดูกันเท่าไหร่เนาะ อันนี้ห้องน้ำค่ะ สองห้อง ตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้าง วางเครื่องซักผ้า นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ก็ให้ดูกันคร่าวๆไปก่อนนะคะ สวยงามค่ะ ดูด้านข้าง สีเทาเข้มก็สวยค่ะ แล้วฝ้าสีขาวสวยมาก แล้วก็หน้าต่างนะคะ ก็เข้ากันด้านหน้า เสียงช่างกำลังทำงานตอนนี้ก็คือกำลังทำที่นั่งหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกันให้ดูเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่างเขาทำงานอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นค่อยไปอัปเดตหน้าบ้านกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ หน้าต่างก็จะประมาณนี้หมดเลย ยังไม่ได้ติดมุ้งลวดนะคะ หน้าต่างบานยาว ห้องน้ำ ขาวสะอาดตามากค่ะ สีสวย ถูกใจอยู่ ถูกใจสวย ย่าจ๋าก็ว่าสวย หลานก็ว่าสวยนะ หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ถูกใจไม่ถูกใจหลานๆมาคอมเมนต์ย่าจ๋าหน่อยเด้อ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวการเพาะปลูกย่าจ๋าก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแหละ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ออกสวนหลายวันแล้วค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและติดตามคลิปย่าจ๋าพาปลูกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ